Entre la petite et tu vas entre les bières, entre t'as du taf quand même pour habiller aux États-Unis.
Ouais, mais
C'est pas comme le mec.
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง มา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 พี่น้อง มาทำกับข้าวอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยอบกบหน่อยกบหน่อยซ้ำเขียดหมูนี่แหม่ <laughs> โอ้กบ ผมเอาไปอบเอาบ่ได้ย่างเนาะ ใส่หม้ออบแห้งเด้อห้าโต ห้าโตน้อยๆครับมื้อนี้ จะพามาทำเมนูครับโอ้ยแห้งโพดบ่จักดอกเนาะ พอดีผมอบไว้ตั้งเวลาไว้ก็ได้ไปไอ้ เฮ็ดงาน มาหมอมันตัดพอดีโอ้ยแห้งโพดครับแห้งโพด เดี๋ยวผมจะเอามาสับเนาะครับเนาะมาสับเป็นมนๆ ครับอ่ะสับก่อนครับเริ่มต้นเนาะครับเนาะ เริ่มต้นกันเดี๋ยวผมเอามาสับเดี๋ยวจังค่อย มาเบิ่งว่าจะเฮ็ดอีหยังแหน่ครับ ครับมาเริ่มต้นกันเลยครับเดี๋ยวห้องเคียงก่อนมันจังสิบ่ เสียงดัง <laughs> โอ้ย ฮะ ห้องเคียงจังหน่อยก่อน กบหน่อยหาโตครับกบหน่อยหาโตสิมา ที่เรียกว่าจะป่นน่ะว่าสิทำน้ำพริกน่ะว่า โอ้ กรอบขนาดด้วยครับ กรอบเป็นกรอบด้วยอย่างอันอบไว้ อบไว้ผัด ไปเฮ็ดงานนะครับ ทุบให้มันอ่อนก่อนมันจัง เวลาเฮา ฝักมันจังบ่นะ บ่ฟง แต่นี่ก็ฟงนี้เบิดเลยล่ะครับ <laughs> ฟงนี้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นั่นๆๆๆเหี่ยเบิดแล้วเหี่ยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฟงออกเบิดแล้ว โอ้เหี่ยสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขามัน <laughs> เดี๋ยวผมจะเริ่มซับเด้อครับเด้อ ซับให้มัน ละเอียดครับผมจะบ่ได้ตำเนาะ ผมจะซับเอา โอ้ยัง แข็งอยู่ครับ กรอบโพดครับมันกรอบโพด อ่ะขออนุญาตฝากก่อนเด้อครับเด้อมัน ใส่เวลาแน่ นี่ครับ <laughs> มาโชว์ของใหม่นำพี่น้อง ของขวัญปีใหม่ครับ แม่บ้านเพิ่นจัดให้ครับ เป็นเตาแก๊สใหม่เนาะครับเนาะโอ้ยงามหลายบาทนี่ เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังก็แซ่บได้บาทนี่ ได้เตาแก๊สใหม่อย่างสวยงามเลย ครับ เตาแก๊ส แบบใหม่ๆเลยพี่น้องอินฟราเรด ความฝันมาตั้งนานแล้วครับเนาะแต่ก่อนก็มีได้แล้วครับอินฟราเรดแต่ว่าเลิกใส่ไป ก็มา ซื้อใหม่ หยุดไปนานแล้วช่วงหนึ่งก็ได้มาซื้อใหม่ ได้อินฟราเรดบาดนี้โอ้ยแบบสวยเลยครับ น้องหนึ่งเขาเบิ่ง ครับเขาสุกเลยครับเขาสุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะใส่เขาก่อนเนาะ กบเฮาก็ ผมฝากมันฝงผมเลยเอามาตำเอาครับละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ เดี๋ยวมาเตรียมตัวปรุงครับ ครับพี่น้องมาเริ่มต้นกันครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนครับพี่น้องบ่ได้ใส่ผมก็ มักเกลือหน่อยหนึงเนาะ ใส่น้ำปลาไว้จักหน่อยมัน หยันบ่นัว แกงนัวนี่ล่ะ แกงนัวก็ใส่ตามอัธยาศัย โอ้ยมีพริกผงไก่สิเบิดเด้ พอว่าพี่น้อง ยันเผ็ดบ่พออีก เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวคั่วก่อนจักหน่อย ข้าวคั่ว เอา พริกมาใส่ครับ พริกหั่นพริกซอยนี่กับใบมะกรูดครับใบมะกรูดซอยใส่กันไปนี่ เอาสิมา ใส่กันเลย คนพร้อมกันนี่ คนให้เข้ากันก่อนโอ้บ่อยากใส่หมกม่วงจักหน่อยว่าซั่นพี่น้อง ใส่หมกม่วงได้มันแซ่บพี่น้อง เมามากเลยเอาหมกม่วงมาใส่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ซับมาเลยผมจะมาหั่นจักหน่อยก่อน มันเป็นหมกม่วงแก้วขมิ้นครับมันบ่แม่นหมกม่วงเปรี้ยว เอารสชาติเปรี้ยวมันนิดนึงนี่แหละครับ เพราะว่ามันบ่แม่นแก้วขมิ้นเนาะเอ้ยมัน บ่แม่นหมกม่วงเปรี้ยวมันเป็นแก้วขมิ้น ครับ หั่นจักหน่อย มันสับบ่ได้ละเอียดปานใด ครับใส่ลงไปเลยครับอุ้ยหลายเลยครับ หลายๆครับ มันสิได้หลายนำหมกม่วงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สิเอิ้นว่าแนวใดน้อมื้อนี้เนาะเมนูหยัง ยำกบ <laughs> จะเป็นยำกบหรือว่าเป็นก้อยกบพี่น้อง ได้มะม่วงมาใส่เต็มเลยบานอาญาเลยพี่น้อง โอ้ ได้บักหลายหนึ่งโอ้สิได้เพิ่มความนัวอีกแล้วนี่ เพราะว่ามันมะม่วงเด้ ใส่มะม่วงลงไปยันบ่นัว เพิ่มความนัวลงไปอีกพี่น้อง บ่ทันได้ใส่หอม ทันได้ใส่หอม ใส่หอมนี่แฮ่งสิได้หลาย <laughs> สิว่ายำบักม่วงก็ได้เด้อครับ <laughs> ม่วงหลายโพดเด้อ ผมก็มักเปรี้ยวๆเนาะ เดี๋ยวซิมก่อนครับ คันมันเปรี้ยวบ่พอก็จั่งเอาบักนาวใส่เนาะ ผมเปรี้ยวๆกินกับข้าวฮ้อนๆนี่นะ โอเคอยู่ดอกครับ ความเปรี้ยวน่าจะโอเคครับ บ่อยากนัวปานใดพี่น้องเอ้ย มันม่วงมันหลาย โอ้ย แป้งนัวอีกก่อนจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าเว้ยเนาะ ใส่หลายเบิดซอง <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย ผักหอม 10 บาทครับ ใส่เบิด พี่น้องเอ้ย ที่ต้นหอม ได้มา 10 บาท ใส่เบิด ได้จานบักใหญ่พูนๆ พู้นแหละนี่ เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ความเผ็ดก็ได้ เดี๋ยวผมจัดพาข้าวก่อนแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง จัดพาข้าว ยำกบนี่ล่ะ หรือว่าก้อยกบนะ เว้าภาษาบ้านอีสานเฮา ยำกบ ตัวนี้ก็สิเป็นพริก เอ้ย เป็นไอ้ <laughs> หมากถั่ว แตงอ่อนมาแต่บ้านเฮาพุ้นนะ โดยบ่ได้ฝานเปลือกครับ อ่อนๆครับพี่น้อง ผักสะเดาตลาด เอามาลวกครับ อ่ะ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์เลยครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ ลืมครับพี่น้อง ส้มผักอยู่ในตู้เย็น พอดีไปเอามานำ โอ้ย กินกับมันก็เบิดเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ส้มผักมาแต่บ้านคือกันครับ ของฝากจากบ้านเฮาครับ มีแต่ของฝากทั้งนั้นเลย ฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ